สวัสดีครับคุณผู้ชม มาดูผมจะเอาของขึ้นแบบนี้นะครับ มันมาสูงนะเพื่อนๆประมาณเกือบสองสามเมตรนะ
อ่ะลองอ่ะเดี๋ยวขึ้นนะ
ผมจะเอาขึ้น
พี่จะขึ้นจะได้
ผู้ตายแล้วคุณผู้ชมผมจะเอาใส่ตรงนี้เนี่ย โอ้ยมันสูงนะมันตางมันมองไม่เห็น
พี่จะใส่จะได้อ่ะ
โอ้ยไม่ได้เดี๋ยวของเขาล้มให้ให้ให้คุณน้องเอาขึ้น
จะได้อ่ะ มานี่ พี่ทำงานจะอีกอ่ะจ้ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องให้น้องขึ้นน้องขึ้น
นี่กะนี่เนี่ยเป็นวงอีเส้นตัวเปียกเสียบนี่กะ
อ๋อ เอาแบบนี้ขึ้นไปเอาขึ้นไปโอ้ยสุดยอดคุณผู้ชม
นี่กะคุณพี่จ๋า เนี่ย
แม่ ด้านลมมันก็ง่ายอยู่แล้วคุณผู้ชมเอามันมันเอาเอาลงที่เอาลงเอาลงยังไงเอาลงที่แล้วจะขาย จะขายให้ชาวบ้านน่ะ จะขายให้ลูกค้าต้องเอาลงแบบนี้ใช่ไหม
สต๊อก
เออแบบนี้ให้มันขาดลงมาแล้วมันก็หล่นลงมาทั้งหมดแล้วคุณผู้ชม ป้าเราดูผู้ชมมาดู ทำอย่างเงี้ยอันมันมีอันเดียวอันเดียวในโลกนะคุณผู้ชม มันมีไม่มีขายคลิปนี้ก็เก็บมาฝากสำหรับอ่า ผู้ที่ขายสินค้าที่สูงๆนะครับ อ่าแบบนี้นะตาแบบนี้นะให้ดูดีๆนะดูดีนะอ่าแบบนี้นะอ่าน้องถือไป คุณน้องถือไป <laughs> เออ ตลาดสดที่จังหวัดน่านนะครับ